รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อรัฐบาลเร่งกระจายวัคซีนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนทั่วไปออกมาจับจ่ายใช้สอย หวังให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักฟื้นตัวช่วงปลายปีครับ รัฐบาลจึงงัดมาตรการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง เดินทางเข้าไทย พักอาศัยกันยาวๆเข้ามากระตุ้นให้เกิดเงินหมุนเวียนในประเทศ และถ่ายทอดความรู้หลากหลายให้กับธุรกิจไทยครับ
ประเทศไทยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยว ปีละ3ล้านล้านบาทนะครับและมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยปีละ40ล้านคนนะครับใน3ล้านล้านบาทเนี่ย ก็มีจากคนไทยเนี่ย1ล้านล้านบาทมีจากต่างประเทศ2ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ รายได้ตรงนั้นมันหายไปนะครับรัฐบาลเองท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เลย ให้นโยบายและก็คุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ทางสภาพัฒน์ก็เลยเสนอมาตรการดึงดูดชาวต่างชาติ ให้มาพำนับในประเทศไทยในระยะยาวขึ้นมานะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและก็ ช่วยในส่วนที่รายได้จะหายไป
มาตรการดึงต่างชาติศักยภาพสูงมุ่งไป 4 กลุ่มเป้าหมายครับ ได้แก่ 1. กลุ่มผู้มีความมั่งคั่งศักยภาพสูง 2. กลุ่มผู้เกษียณอายุ 3. กลุ่มที่ต้องการทำงานในไทย และกลุ่มที่ 4 เป็นผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษครับ ได้ข้อยกเว้นและสิทธิประโยชน์ต่างๆ เป็นประเภทสมาร์ทวีซ่า ไม่ต้องมีหนังสือแจ้งเจ้าหน้าที่ พักอาศัยเกิน 90 วันครับ
หนึ่งก็ได้แก่ ผู้ที่มีความมั่งคั่ง4กลุ่ม2ก็คือบุคคลที่เกษียณแล้ว นะครับ3ก็เป็นบุคคลที่มาทำงานในเมืองไทยและก็4ผู้ที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษเช่นกลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มดิจิทัลต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้มา พำนับอยู่ในประเทศไทย
เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ชาวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยนะครับ รัฐบาลจึงแก้ไขกฎระเบียบการถือครองที่ดิน การอนุญาตให้ต่างด้าวทำงาน ยกเว้นข้อกำหนดการจ้างคนต่างด้าว1คนต้องจ้างคนไทย4คน ครม.จึงมอบหมายให้ทุกหน่วยงานตั้งวงหารือหาข้อสรุปร่วมกันครับ
ในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับเพื่อที่จะดึงดูด ชาวต่างชาติกลุ่มนี้นะครับซึ่งจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยนะครับเช่น BOI นะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ จะต้องไปคุยกันให้จบภายใน 90 วันนะครับ หลังจากนั้นก็เสนอกลับมาที่สภาพัฒน์นะครับ และก็ จะเข้าสู่ครม.อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อรัฐบาลเริ่มเปิดให้ต่างชาติเข้ามาพักอาศัยก็คาดนะครับว่าในช่วง 5 ปีข้างหน้า จะมียอดเดินทางนับล้านคนครับ เพิ่มเม็ดเงินใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจกว่า 1 ล้านล้านบาท เงินการลงทุนไหลเข้าไทย 8 แสนล้านบาท สร้างรายได้ภาษีเพิ่ม 2.7 แสนล้านบาทครับ
ในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีชาวต่างชาติเนี่ยมาพำนักอยู่ในประเทศไทยเนี่ย1 ล้านคนนะฮะและก็สามารถที่จะ นำเงินในไปหมุนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยถึง 1 ล้านล้านบาทนะครับในช่วง 5 ปีนะครับ และก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการไปลงทุนในประเทศนี้ประมาณสัก 7-8 หมื่นล้านนะครับ แล้วก็มีรายได้ทางภาษีเนี่ย 2.7 แสนล้านบาท อันนี้คือที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
ในช่วงหน้าครับพาไปติดตามแนวคิดของดร.สุวิทย์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษา ในเรื่องของ 6 เทคโนโลยีที่สำคัญต่อเศรษฐกิจยุคใหม่ จะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าครับ เศรษฐกิจยุคใหม่หลังโควิด -19 การขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งภาครัฐและเอกชนต้องเปลี่ยนโฉมไปอย่างมากนะครับ แทบทุกองค์กรต้องหันมาประชุมผ่านออนไลน์ จัดงานมหกรรมสินค้า การเสวนาเติมความรู้ รวมทั้งการเรียนออนไลน์ จะเห็นได้ว่าทุกชีวิตแทบจะอยู่บนออนไลน์เกือบทั้งหมดครับ
ในภาคเอกชนเองโดยเฉพาะ SME เนี่ยยังมีการเอาดิจิทัลมาใช้น้อยมากนะครับจริงๆแล้วพูดง่ายๆธุรกิจเนี่ยมันควรจะอยู่ในดิจิทัลแพลตฟอร์มตั้งนานแล้วล่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าโควิดเนี่ยมันแปลกมากมันกลับช่วยทำให้ speed up หรือมันทำให้กระบวนการที่มันต้องเข้าสู่ดิจิทัลเนี่ยเร็วขึ้นเทคโนโลยีกลายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องไกลตัวและเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่พูดไปแล้ว จะเอาไปทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือว่ายิ่งเอามาใช้เท่าไหร่ยิ่งจะตอบโจทย์โลกในอนาคตโดยเฉพาะโลกหลังโควิดเนี่ยมากขึ้น
ในอนาคตแทบทุกองค์กรนะครับต้องใช้เทคโนโลยี 6 เทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการในชีวิตประจำวันครับ ทั้ง AI Internet of Things Blockchain หุ่นยนต์อัตโนมัติ 5G และระบบ Virtual 3 มิติครับ นับเป็นระบบที่หลากหลายเริ่มมีคนชินกับการใช้งาน แต่หลายคนก็ต้องเรียนรู้และปรับตัวให้ทันกับกระแสนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ระบบฐานข้อมูล ที่จะเป็นพลังมหาศาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกครับ
เทคโนโลยีที่ 5-6 ตัวซึ่ง มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะถักทอกันยังไงขึ้นมาแล้วก็ตัวที่ถ้ามองเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นกึ่งฮาร์ดแวร์ละกันภาษาเก่าเราเรียกฮาร์ดแวร์ใช่ไหม ตัวซอฟต์แวร์ที่จะเกิดพลังแล้วก็สามารถถักทอเทคโนโลยีทั้ง 6 นี้เกิดพลังให้มหาศาลก็คือเรื่อง Data เพราะฉะนั้น โลกในอนาคตเนี่ยเป็นโลกของ VUCA เนี่ยยิ่ง VUCA เท่าไหร่เนี่ยเรา predict อะไรได้ยากมากถ้าเราไม่มี Data ถูกไหมเราจะทำธุรกิจในอนาคตไม่มี Data ไม่ได้แต่ Data มันเป็นเหมือนน้ำมัน มันเทียบแล้วมันก็เหมือนน้ำมันในอดีตที่ไว้หล่อเลี้ยงในโรงงานแต่อันนี้เป็นน้ำมันที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมทางธุรกิจต่างๆมากมาย
ผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อย SME ต้องหันมาปรับตัวปรับมุมมองนะครับ โดยเฉพาะการทำตลาด ระบบการจัดส่งสินค้า มุ่งไปพึ่งพาออนไลน์ให้มากขึ้นครับ ขณะที่รัฐบาลเองก็ต้องส่งเสริมนะครับ ให้รายย่อยเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่าย และต้นทุนต่ำครับ
ผู้ประกอบการนะครับรายใหญ่รายย่อยหรือผู้ประกอบการในชุมชนหรืออะไรก็ตาม คุณหนีไม่พ้นที่คุณจะต้องทำเรื่อง e-commerce e-business แน่ๆอยู่แล้วแต่มันก็คงไม่ใช่แค่นั้น คุณก็คงจะต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้กลับมาที่ส่วนของการผลิตนะส่วนของ Office ส่วนของการลิงก์กับ consumer ส่วนของการลิงก์กับ supplier เพราะฉะนั้น 5-6 เทคโนโลยีที่ผมเรียนไปรวมถึงว่าเป็นตัวเริ่มต้นของการที่ไปสู่ Data Economy ซึ่งตัวนั้นแหละในอนาคตคือมันสมองของเราถึงเวลาแล้วที่เราจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แต่ว่าการลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีการใส่ใจเรื่องนี้จะทำให้พลิกโฉมพูดง่ายๆพลิกโฉมแล้วกันนะของธุรกิจเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กอย่างเดียวมันไม่ใช่ว่าโอ้คุณต้องมีเงินทุนเยอะคุณอย่างนั้นแต่เป็นอยู่ที่ business model ถูกไหมเราก็รู้กันอยู่ว่าไอ้คุณมี smart business model อ่ะคุณจะ smart ได้ไงอ่ะถ้าคุณไม่มีเทคโนโลยีเป็นตัวช่วย
จะเห็นได้นะครับว่าเทคโนโลยีได้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น จนทำให้ทุกกิจกรรมต้องปรับตัว รองรับการใช้งานบนออนไลน์มากขึ้นครับ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสำนักข่าวไทยอสมทครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ